ครับกลับสวัสดีครับพี่น้องป้องปลายของบ่าวดมลูกดกเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวดมลูกดกกา พาพี่พาน้องมาเยี่ยมสวนดอกกระเจียวเงินล้านครับพี่น้อง ดอกกระเจียวหน้าดานฮีนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ดอกกระเจียวเงินล้านครับ เก็บขายได้มือละหลายพันครับถ้าพี่น้องอยากมาแวะมาเบิ่งกะ ผ่านมาถนนซีเลนนะครับเด้อ ถนนซีเลน อยู่ใกล้ๆกับรอยพระพุทธบาทนะครับเด้อพี่น้องเด้อ สอบถามอยู่แถวรอยพระพุทธบาทเพิ่นกะสิซี่ให้เด้อครับเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้บ่าวดมลูกดกกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะ เบิ่งว่าเพิ่นปลูกแบบใด เพิ่นดูแลรักษาแบบใดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็เป็นสายพันธุ์ดอกกระเจียวหวานนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไปน้ำขยายไปน้ำเรื่อยๆครับพี่น้อง ดูแลรักษาง่ายครับพี่น้องดูแลรักษาง่าย ขยายพันธุ์โดยหัวโดยเงาครับพี่น้อง อันนี้แปลงนี้เพิ่นก็กำลังปลูกใหม่ต่อไปอีกครับพี่น้อง บ่าวดมลูกดกกับพาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมครับ สวนดอกกระเจียวเงินล้านครับ สวนดอกกระเจียวหน้าดานฮีนะครับเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านกุดหว่าตำบลกุดหว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อพี่น้องเด้อ ไปหามาแวะไปหามาเบิงมาแวะชมเยี่ยมชมได้เด้อครับเด้อพี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่นกะอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวดมลูกดกกะสิพามา สอบถาม ว่าวิธีปลูกปลูกแบบใดรายได้เป็นยังไง เฮ็ดจักดอก สิบบาทได้จักดอกจังซี่นะครับเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ส่งลูกส่งเต้าเฮียนจนจบ วิศวะกะย้อนดอกกระเจียวนี่แหละครับพี่น้อง ดอกกระเจียวเงินล้านครับพี่น้อง มันเป็นของเล่นเด้ครับนี่ มันเฮ็ดอีหลีครับ อยู่ใกล้อยู่ติดกับถนนซีเลนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใกล้ๆกับ รอยพระพุทธบาทดานฮีนะครับเนาะพี่น้อง แวะก็ไปไหว้ รอยพระพุทธบาทแล้วก็แวะมาเยี่ยมชมสวนสอบถามเพิ่นได้ อยากได้พันธุ์ไปปลูก อยากได้แนวไปก้า ก็สอบถามกับเจ้าของเพิ่นได้นะครับเด้อ ครับผู้เหลือเจ้าของสวนผู้นี้บ่ครับ เอา ก็สวัสดีครับเจ้าของสวน คุณยายมินนะครับเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ปุชงเดือนหกนี่เนาะ
ลงต้น
สงฝนก้อนฝนลงเนาะครับก้อนฝนตกเนาะครับเนาะพี่น้อง
ลง
การปลูกกับการเตรียมดินใส่ฝุ่นเนาะครับเนาะพี่น้อง พอเดือนห้าเดือนหกฝนตกใหม่ เพิ่นก็สิออกดอกกระเจียวนี่สิออกดอกดอกออกดอกหลายเทื่อครับพี่น้อง บ่แม่นว่าออกปีละเทื่อได้ครับ ออกปีเก็บได้ตลอดครับถ้ามีน้ำมีในใส่มันดูแลดีมีฝุ่น ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ครับเพิ่นมักหลายครับเพิ่นนี่ ครับ ก็บ้านเฮากับปลูกอยู่สองสามแปลงครับพี่น้อง ราคาหัวกับแพงนะครับพี่น้อง อันซื้อมากิโลเขาเลือกป่ะ พันมันนะ
ร้อยเก้าจ้ะ ขายเดี๋ยวนี้ก็ร้อยเก้า
อ๋อเพิ่นขายหัวพันกะกิโลละร้อยยี่สิบบาทนะครับเด้อพี่น้อง ถ้าสนจิตสนใจ ติดต่อสอบถามได้นะครับเด้ออยู่สวน ดอกกระเจียวหน้าดันฮี่นะครับเด้อพี่น้องใกล้ร้อยพระพุทธบาทถนนซีเลน เส้นใหม่นะครับเด้อสีไปมุกดาหารนะครับเด้อพี่น้อง อยู่ฝั่งขวามือนะครับเด้อขึ้นหันหน้าไปมุกดาหารครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนจิตสนใจก็สอบถามเพิ่นได้นะครับเด้อ ได้เบอร์อยู่บ่ <laughs> สอบถามมาทางบ่าวดมลูกดกไกลเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวดมลูกดกกะ สิบอกให้ครับเด้อพี่น้องเด้อ แต่ตอนนี้เพิ่นก็บ่ทันได้หลายปานใดครับมีหลายสวนอยู่ครับแถวด่านฮี่เฮาก็ได้ เดี๋ยวบ่าวดมลูกดกกะสิพาไปเบิ่งอีกสวนหนึงครับ เอ่อตอนนี้บ่าวดมลูกดกกะอยู่สวน ด่านฮี่เนาะครับเนาะ สวน คุณตาหมิวนะครับคุณตาทง อยู่ด่านฮี่ครับพี่น้อง พี่น้องไปหามาแวะสอบถามได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ สวนคุณตาหมิวคุณตาทงนะครับเนาะพี่น้อง แต่หนูเล็กเพิ่นก็เป็นผู้ดูแลอยู่ครับพี่น้อง บ่าวดมลูกดกพาพี่พาน้องยางเบิ่งครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังปกใส่เฟืองครับ ใส่เฟืองใส่ฟางเข่าเฮานี่นะครับปกครับเพิ่นทำความสะอาดแล้วใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย เพิ่นก็เอา เฟืองนะครับมาปก เพื่อให้มีความชุ่มชื้นนะครับเนาะ แล้วก็ป้องกันวัชพืชบ่ให้ขึ้นมาหลายนะครับเนาะพี่น้อง <coughs> ขอโทษหลายๆครับ พอเพิ่นตัดแต่งแล้วมันสิออกดอกจังซี่แหละครับพี่น้องเพิ่นก็เก็บขายทุกเช้าทุก ทุกเช้าทุกเช้าแหละครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนบ่ทันตก หลายครับพี่น้องฝนบ่ทันตกหลายมันก็สิแห้งแล้งแน่เป็นธรรมดาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ พิกัดอยู่บ้านกุดหว่าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อสวนดอกกระเจียวสวนใหญ่ครับพี่น้อง สวนดอกกระเจียวเงินล้านนะครับพี่น้องเด้อ อยู่หน้าด่านฮี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ สวนใหญ่ครับพี่น้องสวนใหญ่ พี่น้องอยากได้พันธุ์ได้แนวไปปลูกกะติดต่อสอบถามเพิ่นได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อสอบถามเพิ่นได้ครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วกะ กดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวดมลูกดกนำเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ ผมมีกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อไป แปลงนี้เพิ่นก็กำลัง เอาขี้เฟืองปกอยู่ครับพี่น้อง กำลังใส่ขี้เฟืองคลุมอยู่ ครับ เพิ่นก็ตัดหญ้าตัดทำความสะอาดครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ฟาง ฟางเข่าของเฮาเนี่ยครับคุ้มครับคุ้มแปลงไว้ ต่อไปก็เก็บขายอย่างเดียวครับพี่น้อง เอาเจ้าของสวนคือมีมาจากถือ <laughs> ถือ ครับบ่าวดมลูกดกกะสีผ้ามาพบกับเจ้าของสวนเพิ่นเนาะครับเนาะ เจ้าของสวนเพิ่นหนูเล็กครับ หนูเล็กเพิ่นกะ เป็นเจ้าของสวนครับ เพิ่นก็กำลังใส่ ฟางเข่าคุ้มแปลงอยู่ครับเนาะ ทำการตัดแต่งแล้วก็คุ้มแปลง บ่าวดมลูกดกกะสิได้สอบถาม ให้พี่ให้น้องฮู้เนาะครับเนาะ ว่าเป็นดอกกระเจียวสายพันธุ์อีหยัง สวัสดีค่ะหนูเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ อันเป็นสายพันธุ์เพลือครับอันนี้นะ
อ่า อันนี้เขาฮ้องว่าดอกกระเจียวสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้งจ้ะ
น้ำผึ้ง
จ้ะกระเจียวหวานสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้ง
กระเจียวหวานออกดอก ออกดอก ตลอดปี
ใช่ค่ะออกตลอดปีเลยจ้ะถ้าเราได้น้ำฮดนี่ เริ่มออกตั้งแต่มันจะออกดอกดินโสงเอ่อเมษาจ้ะถ้าเราได้น้ำฮดก็ตลอดปีเลย
จ้ะ ราคาหูพันถ้าพี่น้องจะได้
โหพันธุ์ให้พี่น้องยังได้ก็สิในราคาโลละร้อยยี่สิบจ้ะ
ครับถ้าพี่น้องสนจิตสนใจครับพี่น้อง อยากได้แนว อยากได้ดอกกระเจียวหวานสายพันธุ์น้ำผึ้งออกดอกตลอดปีกินแซ่บกินหวาน ขายได้รวยครับพี่น้อง สั่งซื้อน้ำเพิ่นได้เด้อครับเด้อเบอร์โทรศัพท์
จ้าเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด ห้าจ้าหรือว่ามาที่บ้านกุดว่าก็ได้เด้อจ้าเป็นถามเพิ่นเลยจ้าที่บ้านกุดว่าว่าสิเลอน้อสวนดอกกระเจียวปะทงหน้าแดนฮีเด้อจ้าเพิ่นก็ฮู้จัก
สวนดอกกระเจียวเงินล้าน คุณตาธง
จ้า
ครับพี่น้องกับสนจิตสนใจกะ ไปหามาแวะได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อใกล้ๆกับรอยพระพุทธบาทเด้อครับเด้อรอยพระพุทธบาทดานฮีติดกับถนนซีเลน หันดาไปทางมุกดาหารสิอยู่ฝั่งขวามือเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าสิสอบถามมาทางบ่าวดมลูกดกก็ได้เด้อครับเด้อ ไล่ได้ ถ้าเฮาเก็บดอกไปขายนี่ต่อมือ
ก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพันแต่ถ้ามื้อเลออ้อหลายๆก็พันห้าก็ได้จ้ะ
นั่นพี่น้องได้ยินบ่ครับ พันหาได้ครับ ต่อมือถ้ามันออกเต็มที่ครับพี่น้อง แล้วบัดนี้บ่แม่นว่าเก็บมือเดียวได้ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมันเอาปุ๋ยเอาฝุ่นใส่ มันก็สิออกดอกให้พี่น้องได้เก็บได้ขาย อันนูเล็ก ไอ้ปลูกได้จักปีแล้วครับปลูกได้จักปีแล้ว
คุณพ่อคุณแม่ปลูกตั้งแต่เล็กเฮาเห็นปีหนึ่งตอนนี้เล็กก็เห็นจบแล้วปีนี้ปีที่ห้าจ้ะ
ปีที่ห้าปีที่ปีที่ห้ายังเก็บผลผลิตได้อยู่
แม่นจ้ะ ได้จ้ะ
อ่านพี่น้องเป็นตะปลูกบ่ครับถ้าพี่น้องสนจิตสนใจ ติดต่อสอบถามได้นะครับเด้อพี่น้อง พิกัดกะอยู่บ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวดมลูกดกและกะหนูเล็กนะครับสิได้อำลาพาจากพี่จากน้องไปก่อน ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้บ่เบา